ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาประจำวันนี้ คงเป็นการตอบคำถามของ นักเรียนโรงเรียนโนนไทยเช่นเคย นักเรียนถามว่า บุคคลหรือพระที่มีญาณแก่กล้า แข็งกล้าจะสามารถเรียกฝนและเหาะเหินเดินอากาศได้จริงหรือไม่ ก็พวกนี้เป็นลักษณะของอภิญญานะฮะ แล้วก็ทำได้ทั้งสองอย่าง แต่การเหาะเหินเดินอากาศในบางกรณีก็จะใช้วิธีเลื่อนลอยไป แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการหายวับไปกับตา แล้วก็ปรากฏในที่ที่ท่านต้องการจะไป ตอนก็คนไม่เห็นก่อนตอนนี้ท่านมาหรอก ตอนนี้ท่านมาท่านไป ก็เรียกอันตรธานจากที่หนึ่งและไปปรากฏในที่หนึ่ง ในการเรียกลมฝนเนี่ยที่จริงมันอยู่กับลักษณะของภูมิอากาศด้วยแล้วก็ใช้ พวกกสิณนะฮะ แต่ว่ากันตามความเป็นจริงในพิธีกรรมบางอย่างเนี่ย มันก็ทำได้นะฮะ แต่ว่าต้ององค์ประกอบของธรรมชาติด้วย ถ้าไม่มีองค์ประกอบอะไรเลยก็คล้ายกับฝนหลวงนะฮะคือถ้าไม่มีองค์ประกอบ ที่ใจฝนตกมันมีอยู่แม้จะไปทำมันก็ไม่ตกหรอก ก่อนอื่นก็ต้องศึกษาสภาพของเมฆ ของสภาพแวดล้อมต่างๆแล้วก็มีวิธีการจัดการวางแผนกันอยู่ข้างล่างนะฮะไปทำงานข้างบนแล้วก็บัญชาการไปจากข้างล่าง รายงานลงมาจากข้างบนก็ต้องประสานงานกันตลอดแล้วก็ทำได้ ถ้าอะไรเป็นใครมีที่มาอย่างไงเข้าใจว่านักเรียนเขียนผิดนะครับ คงจะหมายถึงพระมาลัย พระมาลัยเทวเถรเทวเถระ ตามตำนานเป็นเอกสารรุ่นหลัง แถวสุโขทัย อาจจะตอนปลายอยุธยาหรือทำไปตอนต้นอยุธยาหรือทำ ว่าท่านแสดงว่าเป็น พระเถระที่อยู่ในชนบทโรหเจน ก็ในกรุงลังกา มีอิทธิฤทธิ์มีอานุภาพแบบพระโมคคัลลานะ แต่ปรากฏว่าลังกาไม่มีประวัติในเรื่องเหล่านี้ เราก็แสดงเห็นว่าเป็นพระที่สร้างขึ้นโดยจินตนาการ เป็นการจำลองภาพการทำงานของพระโมคคัลลานะ มหาเถระ ในการไปโปรดนรกสวรรค์ ไปเยี่ยมสัตว์นรก แล้วสอบถามถึงบาปกรรมที่เป็นเหตุให้ตกนรก แล้วก็มาบอกกล่าวแก่ญาติพี่น้องของสัตว์นรกเหล่านั้น ไปสวรรค์แล้วก็ถามถึงบุญถึงกุศลที่เป็นเหตุให้บังเกิดในสวรรค์ แล้วก็มาบอกกล่าวแก่ญาติพี่น้องของเขาในโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระมาลัยก็มีลักษณะอย่างนั้นบทบาทที่เด่นเนี่ย คือมันไปเชื่อมโยงกับหนังสืออีกเล่มหนึ่งคือมหาชาติ มหาชาติชาดก แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับศาสนาพระศรีอาน มันเรามองแล้วมันเป็นวิธีการจัดการ เผยแผ่พระศาสนาที่มีลักษณะผูกโยงเป็นปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนกัน คือการฟังเรื่องมหาชาติเนี่ยเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบัน เป็นบุญระดับทานระดับศีลระดับภาวนา เมื่อเราฟังมหาชาติคราวหนึ่งเนี่ยมันเป็นทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ก็เป็นบุญอ่ะ ทีนี้บุญเนี่ยมันก็ต้องยืดการให้อายุของบุญ ยืดอายุครั้งแรกก็คือการบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ก็หมายความว่ามีผลในชาติหน้า ทำให้ภพชาติของเรามีความเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เป็นเหตุให้พบศาสนาพระศรีอาน ซึ่งก็เป็นอนาคตไกลโพ้นเลยทีนี้ แต่บรรลุมรรคผลนิพพานในศาสนาพระศรีอาน เพราะงั้นเราจะเห็นว่าคนรุ่นปู่ย่าตายายเราในฉลาดมาก เนื้อหาสาระนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ว่าองค์ประกอบเนี่ยเป็นปัจจัยที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นแรงผลักดันกระตุ้นเตือนให้คนได้อยู่ในศีลในธรรม มาเป็นทานศีลภาวนา ตายไปแล้วมันเกิดในสวรรค์ไปไหว้พระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์ จึงเป็นที่บรรจุพระทันตธาตุกับพระเมาลีของพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยแห่งมรรคผลนิพพาน เราแสดงว่าประโยชน์สามคือประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในภายหน้าประโยชน์สูงสุดคือมรรคผลนิพพาน ประเด็นสำคัญว่ามีหรือไม่มีไม่ใช่ประเด็น แต่ว่าเป็นเรื่องที่เป็นตัวกระตุ้นเตือนให้คนละชั่วประพฤติดี นั่นคือเรื่องจริง เมื่อก่อนเนี่ย ไปงานเผาศพพระเถระที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้ รับแจกหนังสือมาเล่มหนึ่ง ก็นั่งในเครื่องบินก็อ่านจบ ที่วันนิมิตพิศวง เป็นเรื่องราวการบอกเล่าของคนทางจังหวัดภาคเหนือรู้สึกว่า อยู่ที่แพร่หรือเชียงใหม่เนี่ยแถวนี้นะ หรือว่า ลำพูนหรือเชียงใหม่เนี่ย เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับวัดพระบาทตากผ้าอยู่แต่ ท่านเล่าเรื่องเยอะถึงไปพบคนมาท่านเรียกไม่เรียกว่านรกสวรรค์แต่เรียกว่าที่เย็นที่ร้อน ซึ่งที่เย็นก็คือสวรรค์ที่ร้อนก็คือนรก แล้วเขาเข้าไปที่นั้นก็เจอความเย็นความร้อนด้วย ตามสถานที่ที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็พบปะคนต่างๆมากมายก่ายกองแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยคือว่า ไปพบพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ที่ปกครองนครศรีธรรมราชถ้าตามประวัติศาสตร์ที่เราเรียนประวัติศาสตร์เมืองนครเนี่ย มันคล้ายๆกับจะเจ็ดร้อยกว่าปีไปเนี่ย แต่ว่าถ้าดูตามที่เรื่องพระเจ้าพระศรีธรรมาโศกราชบอกเนี่ย มันพันกว่าปีนะฮะ พันสองร้อยกว่าปี แสดงว่าพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่สร้างเมื่อพศ หนึ่งพัน สามร้อยสองร้อยกว่า พอเป็นอย่างนั้นทีนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าจริงนะฮะถ้าจริงนครศรีธรรมราชจะเป็นเมืองหลวงของไทยแรกนะฮะเพราะว่าสุโขทัยก็ดีเชียงใหม่ก็ดีแต่ว่า อยุธยาก็ดีในที่หลังกันนั่นแหละ แต่อันนี้เป็นเรื่องนิมิต แล้วก็บอกชื่อคนซึ่งร่วมกันสร้างพระธาตุชุดละห้าสิบหก ชุดห้าสิบหกคนนะรู้สึกจะทั้งหมดจะเจ็ดแปดชุด แต่ในชาติปัจจุบันนี้คนเหล่านี้ลงมาเกิด เกิดเป็นคนแล้วมีชีวิตอยู่บ้างตายไปแล้วบ้างอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาบอกหมดเลยบ้านหรือตรงนี้ที่อะไรต่ออะไร ก็อ่านแล้วเนี่ยมัน แน่นอนมีข้อข้องใจเยอะ แต่ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าคนเชื่อแล้วจะได้ประโยชน์ เพราะเป็นเหตุให้เขากระตุ้นความดีมีต้นแบบมีตัวอย่างอยู่แล้ว และเป็นเหตุให้เขาละความชั่ว เขาก็จึงกำลังคิดนะฮะ เราจะร่วมกันศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ นัดท่านผู้เขียนเนี่ยมานั่งคุยกัน แล้วก็เล่าแล้วเราก็อัดเทปไว้แล้วก็ซักอัดเทปซักกันเลย แล้วในสุดก็หาบทพิสูจน์ถึงคนคนนี้คนคนที่แกอ้างชื่อนี่แกอ้างทั่วประเทศนะ แต่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมากกว่าเพื่อน แต่คนที่ตายยุคนั้นแหละมาเกิดอยู่ทุกส่วนของประเทศไทย ไปถึงบังคลาเทศไปถึงอินเดียนะฮะไปถึงอเมริกาก็มี เราติดต่อ คนคนนั้นมีตัวตนจริงไหม ถ้าเราสร้างเป็นเครือข่ายมันจะไม่ยากอ่ะคือเราติดต่อกับคนติดต่อต่อตัวกันไปเรื่อยๆแล้วต่างคนต่างช่วยกันแล้วก็ถ่ายรูปเข้ามา แล้วเขาทำประวัติย่อๆคนเหล่านั้นเข้ามาก็สร้างเป็นหนังสือเลยฮะ สร้างเป็นเอกสารที่เป็นการยืนยันผลของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สังคมเราเนี่ยถ้าจับประเด็นตรงนี้ได้นะมันไม่ยุ่งขนาดนี้หรอกนะ นี่คนยังไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เลยทำชั่วกันเพลินไปเลย ไล่ฆ่าคนเป็นว่าเล่นวางระเบิดเป็นว่าเล่นสังสอนกันเป็นว่าเล่น จนถึงก็มีอะไรคำใหม่ๆสวิงกิ้งโอ้มันน่าสลดนะฮะ จริงๆเรื่องเหล่านี้รู้มานานแล้ว แต่ว่าพระเนี่ย ชาวบ้านก็อึดอัดเขาไม่รู้จะทำยังไงนะอาจารย์อาตมาเองก็เป็นพระเผยแผ่อบรม เขาก็ มาระบายให้ฟังนะ เราไม่มีโอกาสจะพบกับคนเหล่านี้แล้วเขาไม่นิมนต์พระไปพูด พระก็ต้องนิมนต์นะไม่นิมนต์ก็เข้าไปไม่ได้ แต่ว่าเราติดต่อกันไม่ได้ แต่เราก็สรุปได้นะฮะว่า คนทั้งโลกเลยไม่ใช่เฉพาะในส่วนใดส่วนหนึ่ง ถ้าคุณเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมี กรรมมีจริง ทำดีทำชั่วมีจริงกรรมมีจริงนรกสวรรค์มีจริงชาตินี้ชาติหน้ามีจริง แล้วคนจะรับผิดชอบในปัจจุบันมากขึ้นเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นระยะสั้นนิดเดียวคนเรา อีกกี่วันเราก็ตายแล้ว บางทีเราไปนั่งเผาศพเพื่อนเนี่ย กลับมาก็ตาย วันนั้น ตอน บ่ายเนี่ยจะเผาศพพระเถระ ตอนเช้าก็มีคนมาบอกว่าโยมคนหนึ่งตายไป ก็เป็นผู้ใหญ่เป็นรุ่นพี่ แต่เขานับถือเป็นอาจารย์ เพราะว่า เคยสอบถามธรรมะสนทนาธรรมะกันเขาก็เอาหนังสือไปอ่านอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็เรียกอาจารย์ทุกครั้งใครเห็นหน้าแล้วก็เรียกท่านอาจารย์ รู้ข่าว ว่าไปก็ก็ไปหามากรุงเทพเขาก็มากราบ ก็นึกว่าเออ อายุเขาก็ใกล้เคียงกันนะฮะพระที่จะเผาก็คนที่กำลังตายเนี่ยคนที่ตายเนี่ยอายุก็ใกล้เคียงกันเราก็ห่างกับเขาไม่เท่าไหร่ เราก็ตายเหมือนกัน แต่ว่าขณะนี้ยังไม่ตายแต่นั้นเอง เราก็รับผิดชอบในการกระทำของเราในแต่ละวัน พยายามทำดีให้มาก เท่าที่จะมากได้ แล้วความดีที่เราทำเนี่ยจะลดความชั่ว ภูมิจิตเราสูงขึ้น ภูมิธรรมเราสูงขึ้นภูมิจิตก็สูงขึ้น พอถึงจุดหนึ่งเมื่อจะไปอุปบัติอุบัติในที่ใดก็ตามมันภพเนี่ยมันจะสูงขึ้น สถานที่เราเกิดจะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นกำลังวางแผนนะฮะกำลังคิดที่จะทำงานเนี้ยแต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งมันจะลงทุนทุนมันจะมาก แต่ทำเป็นเอกสารเผยแพร่ เล่มนะก็ไม่โตนักนะฮะคิดว่าสักสองร้อยหน้าเนี่ย สองร้อยหน้าก็พอเหมาะมือที่จะอ่านหรือยังมากกว่าสองร้อยห้าสิบหน้าเพราะรูปเดี๋ยวมันจะเข้ามันเยอะมาก หรือบางครั้งก็อาจจะตัดรูปออกไป เพราะรูปคงไม่ช่วยอะไรนอกจากว่าประวัตินะของท่านเหล่านั้นมีจริงไหม และมีอะไรมีความรู้สึกผูกพันกับพระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมากน้อยเพียงไหนแค่ไหนเพียงไรเพราะอยู่ในกระบวนการนี้ นะแล้วก็มีตัวอย่างที่พูดได้เห็นว่าผู้หญิงบางคนเกิดมาเป็นผู้ชายผู้ชายบางคนเกิดมาเป็นผู้หญิงเวลาเนี้ย ในชาติปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเพศเนี่ยไม่ใช่ยึดครองถาวร หญิงอาจจะเกิดเป็นชายชายเกิดเป็นหญิงทั้งหญิงทั้งชายอาจจะเกิดเป็นหมูหมากาไก่ และในตรงนั้นเนี่ยก็มีคนสองคนที่เขาบอกว่าตั้งตัวเป็นอุปสรรคขัดขวางการ ก่อสร้างพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยแต่ว่าก็ดีบางทีก็ช่วยบีบช่วยนวดให้คนซึ่งทำงานหนัก เดี๋ยวนี้คนหนึ่งเป็นหมาอยู่คนหนึ่งเป็นแมวอยู่แล้วแกบอกบ้านอะไรให้เสร็จเลย ไอ้นี่ที่จริงน่าพิสูจน์ เพราะถ้าหากว่าเราทำเอกสารนี้ขึ้นมาได้ก็จะช่วยศีลธรรมจรรยาได้มากทีเดียว เรื่องอะไร ในการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี